สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นป .5 นะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนก่อนว่าเศษส่วนที่สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้นะคะ ตัวส่วนต้องเป็นส่วน 10 ส่วน 100 หรือส่วน 1,000 ใช่ไหมคะ ส่วนตัวเลขด้านบนเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้เนาะ ทีนี้ทบทวนนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเศษ3ส่วน10 เราสามารถเขียนเป็นทศนิยมโดยการนำตัวเศษนะคะมาเขียนก่อนเนาะ ถ้าส่วน 10 เรามี0 1ตัวสังเกตง่ายๆทศนิยมมันจะได้1ตำแหน่ง แล้วก็นับ1ตำแหน่งใส่จุดเติม0ก็จะได้คำตอบคือ 0.3 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัวส่วนเป็นร้อยตัวส่วนเป็นร้อยเราก็จะดึงตัวเศษด้านบนมานะคะ1 0 1 แบบนี้ แล้วส่วนร้อย 0 2 ตัวจำง่ายๆทศนิยมจะได้2ตำแหน่ง เราก็นับจากหลักหน่วยด้านหลังมาเลย2ตำแหน่ง 1 2 แล้วใส่จุดเห็นไหมคะคำตอบก็คือ 1.01 แต่ถ้าตัวส่วนเป็น 1,000 ถ้าตัวส่วนเป็น 1,000 เราดึงตัวเศษมาเขียนก่อนปึ๊บแล้วส่วนเป็น 1,000 0 3 ตัว 3 ได้ทศนิยม 3 ตำแหน่งจำง่ายๆเราก็นับไป3ตำแหน่ง 1 2 3 เห็นไหมคะก็จะได้คำตอบคือ 1.023 นะคะ ซึ่งเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 ร้อยพันเนี่ยเราสามารถจับมาเขียนเป็นทศนิยมได้เลย แต่ในส่วนของวันนี้นะคะ ในส่วนของวันนี้โจทย์ของคุณครูจะไม่ใช่ตัวส่วนเป็น 10 เป็นร้อยหรือเป็นพันนะคะเรามาดูตัวอย่างแรกเลยค่ะ ตัวอย่างของคุณครูจะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนสามารถนำหนังสือเรียนขึ้นมาดูได้นะคะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้า 70 <coughs> มาดูตัวอย่างแรกนะคะ การเขียนเศษส่วนในรูปของทศนิยม ถ้ากรณีที่ตัวส่วนนะคะ ข้อที่1 เศษ5ส่วน4 ตัวส่วนเป็นเลข4ค่ะ ถ้าเป็นเลข4เราสามารถเขียนทศนิยมได้ไหมคะ ยังไม่ได้นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ เราแค่หาตัวมาคูณลูก หาตัวมาคูณตัวส่วนข้างล่างเนี่ยค่ะ ไอ้เจ้าเลข4เนี่ยนะ ให้4เนี่ยเปลี่ยนเป็นส่วน10 ส่วน100 หรือส่วน 1,000 ตัวไหนก็ได้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นส่วน 10 เราก็สามารถเขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งได้ใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนเป็น100 ก็เขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้ หรือถ้าส่วนเป็น 1,000 ก็สามารถเขียนเป็นทศนิยม3ตำแหน่งได้นะคะ เพราะฉะนั้น4 อะไรมาคูณ4ถึงจะเปลี่ยนเป็น10 มีไหม4คูณอะไรได้10 มีไหมคะ ไม่มี มาดู 4 คูณอะไรได้ 100 มีไหมคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ครูก็นำ 100 ตั้งแล้วเอา 4 ไปหาร ปรากฏว่าหารได้ลงตัวคือได้ 25 ครั้ง นั่นแสดงว่า 4 คูณกับ 25 ก็จะได้ 100 ครูจึงนำ 25 มาคูณนะคะ เราจะเริ่มแสดงวิธีทำแบบนี้นะคะลูก วิธีทำเศษ5ส่วน4เราจะนำ 25 มาคูณ 4 เพราะ 25 คูณ 4 แล้วมันได้ 100 เห็นไหม เพราะฉะนั้น 25 มาคูณก็นำ 25 เอาไปคูณทั้งเศษและส่วน 5 คูณ 25 ก็จะได้ 125 ดังนั้นคูณออกมาละได้ 125 ส่วน 100 พอตัวส่วนเป็น 100 เนี่ย เราสามารถเขียนทศนิยมได้กี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งนะคะ ถูกต้อง เทคนิคง่ายๆเลย ทำเหมือนเมื่อสักครู่ก็คือ เราดึงตัวเศษนะคะ 125 มาเขียนก่อน แล้วส่วนเป็น 100 นักเรียนจะรู้ว่าทศนิยมต้องได้ 2 ตำแหน่ง นักเรียนก็นับย้อนขึ้นมา 1 2 แล้วใส่จุด ก็จะได้คำตอบ 1.25 แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เศษ 163 ส่วนด้วย 125 เอ๊ะ 125 เราต้องเปลี่ยนให้เป็นส่วน 10 ได้ไหม ไม่ได้ 125 ทำให้เป็น 100 ได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะมัน 100 กว่า ดังนั้น 125 เราก็ต้องหาตัวมาคูณเพื่อให้มันเปลี่ยนเป็น 1,000 นะคะ ทีนี้คุณครูจึงนำ 1,000 เป็นตัวตั้ง และเอา 125 ไปหาร ปรากฏว่ามันลงตัวค่ะ ได้ 8 ครั้ง ดังนั้น 125 คูณกับ 8 ถึงจะได้ 1,000 ครูจึงนำ 8 มาคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดของคุณครูนักเรียนก็ต้องแสดงวิธีทำแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็เริ่มนำ 163 ส่วน 125 แล้วก็เอา 8 มาคูณทั้งเศษและส่วน จากนั้นนักเรียนก็คูณออกมาค่ะ 163 คูณ 8 ได้ 1,304 125 คูณ 8 ก็จะได้ 1,000 เมื่อตัวส่วนเป็น 1,000 เราก็สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้แล้วนะคะ ก็คือได้ทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเอง เอาเขียนยังไงคะ เราดึงตัวเศษมาก่อนนะคะ ปึ๊บ แล้วนักเรียนรู้ว่า 1,000 มี 0 3 ตัวนะ ได้ 3 ตำแหน่งก็นับไป 1 2 3 พอครบ 3 ตำแหน่งแล้วใส่จุด ก็จะได้คำตอบคือ 1.304 แบบนี้ค่ะ นะคะ ไม่ยากนะคะ แค่เราหาตัวมาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเปลี่ยนเป็นส่วน 10 ส่วน 100 หรือส่วนพัน เปลี่ยนเป็นตัวไหนก็ได้นะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างข้อที่ 3 ค่ะ หน้า 100 เอ้ย หน้า 70 นะคะ โจทย์ให้เศษ8ส่วน16 มา จากนั้นเราลองตรวจสอบดูแล้วว่า 16 คูณอะไรแล้วให้ได้ 10 100 หรือพันเนี่ยไม่มีนะคะ ไม่มี ดังนั้น เราจึงต้อง เทคนิคง่ายๆเลย เรานำ8มาหารก่อนค่ะ นำ8มาหารทั้งเศษและส่วน เพื่อให้ ไอ้เจ้า16เนี่ย 16หาร8แล้วจะได้2ใช่ไหมคะ 8หาร8ได้1พอมันเปลี่ยนเป็นเศษ1ส่วน2ปุ๊บ 2คูณอะไรเราได้10มีไหมคะ มี2คูณ5เห็นไหมคะ เราจึงนำ5มาคูณทั้งเศษและส่วน พอคูณออกมา1คูณ5ได้5 2คูณ5ได้10พอได้เศษ5ส่วน10แล้ว เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ไหมคะ ได้นะคะ ดึง5มา ส่วน10 0 1ตัวทศนิยมได้1ตำแหน่ง 1ตำแหน่งนับ1ตำแหน่งแล้วใส่จุดเติม0ค่ะ ก็จะได้คำตอบออกมาคือ 0.5 นะคะ อันนี้ตัวอย่าง 3 ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ลองมาฝึกทำนะคะ เดี๋ยวคุณครู มีแบบฝึกหัด เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัด เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ อ๋อ อันนี้ค่ะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้า 70 ในหนังสือเรียนนะคะ เขามีให้ลองฝึกหัดทำ เดี๋ยวมาดูทีละข้อนะ เศษ3ส่วน2ข้อนี้นักเรียนว่า เราจะ นำอะไรมาคูณ2ดีคะ เพื่อให้เปลี่ยนเป็น ส่วน10ส่วน100หรือส่วน 1,000 ก็ได้ค่ะ ตัวไหนก็ได้ที่เราสามารถหาตัวมาคูณแล้วเป็นตัวนั้นนะคะ 2คูณอะไรได้10มีไหมคะ มีนะคะ คือ2คูณ5ใช่ไหมลูก เราก็นำ5มาคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะคะ พอคูณออกมา3คูณ5ได้15 2คูณ5ได้10ส่วนเป็น10ละ เพราะฉะนั้นเศษ15ส่วน10เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้กี่ตำแหน่งคะ 1ตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็ดึงตัวเศษมาเขียนก่อน แล้วก็นับ1ตำแหน่งแล้วใส่จุด นี่ก็จะได้ 1.5 ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ มาดูข้อที่2ค่ะ เศษ1ส่วน4ถ้าเศษ1ส่วน4 4คูณอะไรเราได้10มีไหม ไม่มี 4คูณอะไรเราได้100มีไหมคะ มีนะคะ ก็เหมือนตัวอย่างที่1เลย ก็4คูณกับ25 คุณครูก็นำ25มาคูณทั้ง เศษและส่วนนะคะ ครู1คูณ25ได้25 4คูณ5ได้100เห็นไหมคะ พอส่วนเป็น100ปุ๊บ เราก็จะรู้ทันทีว่ามันต้องได้ทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหม เราก็ดึง25มาก่อน แล้วก็นับให้ได้2ตำแหน่ง1 2 แล้วใส่จุดเติม0ก็จะตอบ 0.25 นะคะ แล้วข้อ3ล่ะ ข้อนี้ขออนุญาตคูณเลยนะ200 200ก็ต้องคูณอะไรให้ได้ 1,000 ใช่ไหมลูก 200 คูณอะไรคะ ได้ 1,000 200 คูณ 5 นะคะ ได้ 1,000 พอตัวส่วนเป็น 1,000 ปึ๊บ 125คูณ5ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ไปตั้งคูณ 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 7 5 3 5 ทด 2 เป็น 37 ใส่ 7 ทด 3 5 1 5 ทด 3 เป็น 8 นะคะ ก็จะได้ 875 ส่วน 1,000 แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นทศนิยม ได้กี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งนะคะ ได้ 3 ตำแหน่งก็ 1 2 3 ใส่จุดเติม 0 ก็ตอบ 0.875 ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ แต่ถ้าตัวส่วนเป็น 500 ล่ะ 500 คูณอะไรแล้วได้ 1,000 คะ คูณ 2 นะคะ แล้วก็ 2 คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็ได้คำตอบออกมา แล้วถ้าเป็น 40 ล่ะคะ 40 คูณอะไรได้ 100 มีไหม ไม่มี แต่ 40 คูณอะไรได้ 1,000 คะ คูณ 25 นะคะ ถ้าส่วนเป็น 40 เราจะคูณใน 25 แล้วถ้าเป็นข้อ 5 56 ส่วน 25 25 คูณอะไรได้ 100 มีไหม มีนะคะ ก็คือ 25 คูณ 4 อย่างนี้ เราก็หาคำตอบออกมา เศษ 7 ส่วน 8 8 คูณอะไรแล้วได้ 10 ไม่มี ได้ 100 ไม่มี แต่ 8 คูณอะไรได้ 1,000 มีไหมคะ มีนะคะ 8 ก็คูณได้ 125 ค่ะ กรณีตัวส่วนเป็น 8 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ กรณีที่ถ้าโจทย์เป็นจำนวนคะ ถ้าโจทย์เป็นจำนวนคะนะคะ อันนี้จะอยู่หน้าที่ 71 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 71 ไม่ใช่หนังสือเรียนหน้า 71 นะคะ หน้า 71 กรณีที่ถ้าโจทย์เป็นจำนวนคละ 2 เศษ 4 ส่วน 5 เราจะเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้อย่างไร คุณครูมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 นะคะ 2 คือจำนวนนับ เศษ 4 ส่วน 5 คือเศษส่วนแท้ ถ้าคุณครูจะเขียนกระจายนะคะ ครูก็จะได้ 2 บวกกับเศษ 4 ส่วน 5 ทีนี้ตัวส่วนเป็น 5 เนี่ย 5 เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นทศนิยมตัวส่วนต้องเป็นส่วน 10 ส่วน 100 หรือส่วน 1,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้นส่วน 5 5 คูณอะไรแล้วได้ 10 มีไหมคะ มี คือ 5 คูณ 2 ครูก็เอา 2 มาคูณทั้งเศษและส่วน ส่วนไอ้เจ้าเลข 2 เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไร เราก็ดึงเขียนลงมาเหมือนปกติ แล้วก็บวกกับ คูณออกมาเลย 4 คูณ 2 ได้ 8 5 คูณ 2 ได้ 10 จากนั้น 2 ดึงลงมา บวกกับเศษ 8 ส่วน 10 เขียนเป็นทศนิยมได้ 1 ตำแหน่ง ใช่ไหมคะ ก็คือ 0.8 จากนั้นเรานำ 2 บวกกับ 0.8 2 คือหลักหน่วยนะคะ ดังนั้นเวลาบวกกันแล้วก็จะได้ 2.8 นะคะ อันนี้การบวกเราเรียนมาแล้วเนาะ ในตอนป.4 นะคะ ง่ายๆ ต่อไป วิธีที่2 นะคะ เราจะ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนค่ะ วิธีการเปลี่ยนคือเราจะนำ5ไปคูณ2ใช่ไหมคะ5คูณ2ได้10แล้วบวกอีก4เป็น14นะคะ ก็จะได้เศษ14ส่วน5บรรทัดนี้นะบรรทัดที่1ตรงนี้นักเรียนไม่เขียนก็ได้นะคะ ไม่เขียนก็ได้หรือถ้าใครจะเขียนก็ได้ค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเปลี่ยนเลยเนาะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ได้เศษ14ส่วน5จากนั้นถ้าส่วนเป็น5 5คูณอะไรได้10 5คูณ2ใช่ไหมคะ5คูณ2ได้10คูณเราก็จะนำ2มาคูณทั้งเศษและส่วน คูณออกมาแล้วก็จะได้เศษ28ส่วน10จากนั้น28ส่วน10เปลี่ยนเป็นทศนิยม เราดึง28มาก่อน ส่วน10 0 1ตัวทศนิยมได้1ตำแหน่งนับ1ตำแหน่งแล้วใส่จุด ก็จะได้คำตอบคือ 2.8 นะคะ อันนี้คือกรณีที่เป็นจำนวนคละ นักเรียนเลือกเอาวิธีที่ เราคิดว่าเฮ้ยง่ายเราทำได้ นะคะ วิธีที่1หรือวิธีที่2ก็ได้ เลือกมา1วิธีแล้วแต่ตัวเองถนัดนะคะ คิดว่าตัวเองเข้าใจอันไหนอันไหนแม่นกว่าชัวร์กว่าทำวิธีนั้นได้เลย เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวครูมีโจทย์ตัวอย่าง กรณีที่เป็นจำนวนคละให้นักเรียนดูนะคะ นี่เลยซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า71นั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นข้อที่1ถ้าเป็นข้อที่1ข้อ1นะ1กับเศษ7ส่วน20คุณครูทำวิธีกระจายละกัน1บวกกับเศษ7ส่วน20นะคะ แล้วครูก็จะหาตัวมาคูณเลย20คูณอะไรแล้วเปลี่ยนเป็น10ร้อยหรือพันดีคะ เปลี่ยนให้เป็นตัวไหนก็ได้นะคะลูกที่มันสามารถคูณแล้วมันได้10ร้อยหรือพัน ซึ่ง20เนี่ย คูณกับ5แล้วจะได้100ใช่ไหมคะ ครูก็นำ5มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้อะไรคะ ได้1บวกกับ7คูณ5ได้35 20คูณ5ได้100ก็จะได้1บวกกับ ตัวนี้ได้ทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็จะได้คำตอบคือ 1.35 แบบนี้ค่ะ ยากไหม ไม่ยากเนาะ อันนี้คือคุณครูทำวิธีที่1 แต่ถ้าใครจะทำวิธีที่2ก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นส่วน4 4คูณอะไร ให้ได้10ร้อยพัน คูณ25ให้ได้100ถ้าเป็นส่วน4นักเรียนคูณ25ไปเลย ถ้าเป็นส่วน8ล่ะคะ ถ้าเป็นส่วน8 8เนี่ยคูณ125แล้วมันจะได้1,000นะคะ ถ้าเป็นส่วน125นะคะ125ก็คูณ8ค่ะ ถึงจะได้1,000ถ้าเป็นส่วน500นะคะ500คูณ2ได้1,000นะคะ ถ้าเป็น25 25คูณด้วย4ก็จะได้100นะคะ อันนี้คือตัวเลขที่ สามารถคูณกันแล้วเปลี่ยนเป็น 10 ร้อยพันได้เนาะ นี้เรามาดูแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ อยู่ที่แบบฝึกหัดหน้า 69 นะคะ หน้า 69 หน้านี้เลยค่ะ แบบฝึกหัด 2.2 นะคะ หน้า 69 มี 6 ข้อค่ะ มีอยู่ 6 ข้อ ครูขอเช็คแป๊บนึง 6 ข้อจริงๆนะคะ 6 ข้อนักเรียนก็แสดงวิธีทำตามตัวอย่างหน้า 70 กับหน้า 71 ได้เลยนะคะ ดูตัวอย่างที่หน้าหนังสือเรียนหน้า 70 กับหน้า 71 ได้เลย เราลองมาช่วยกันหาสิว่าเราจะทำตัวส่วนให้เป็น 10 ร้อยหรือ 1,000 ดีนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 ข้อ 1 ถ้าเป็นส่วน 5 รู้ไหมคะ 5 คูณอะไรแล้วถึงจะเปลี่ยนเป็น 10 ร้อยพัน 5 คูณ 2 ใช่ไหมคะ เราก็นำ 2 มาคูณนะ แต่ทีนี้เวลานักเรียนแสดงวิธีทำ เวลานักเรียนแสดงวิธีทำ นักเรียนก็เขียนคำว่าวิธีทำนะคะ นักเรียนใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ใช้ปากกาสีน้ำเงิน เท่ากับเศษ9ส่วน5 นักเรียนรู้ว่า 5 คูณ 2 5 คูณ 2 ถึงจะได้ 10 เราจึงนำ 2 มาคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ 9 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ ได้ 18 5 คูณ 2 ได้ 10 พอได้ 18 ส่วน 10 เราก็เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม เราดึง 18 มาก่อน แล้วก็ส่วน 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง นับ 1 ตำแหน่งแล้วใส่จุด ก็จะได้คำตอบคือ 1.8 เห็นไหมคะ 1.8 เขียนเป็นปากกาสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วเวลานักเรียนขีดเส้นนะคะลูก เวลาเราขีดเส้นใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วใช้ปากกาแดงขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อเป็นตัวเลขไทย 1.8 แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อ เรามาดูข้อ 2 ข้อ 2 50 คูณอะไร ถึงจะเปลี่ยนเป็น 10 ร้อยหรือพัน 50 คูณ 2 นะคะ คูณ 2 แล้วก็เอา 2 มาคูณ แล้วจะเปลี่ยนเป็น 100 เลย 121 คูณ 120 ส่วน 125 นักเรียนลองดูซิว่า เอ๊ะ 125 คูณอะไรได้ 1,000 นะ เมื่อกี้มีตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่ 4 เป็นจำนวนคละ นักเรียนจะใช้วิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 ก็ได้นะคะ เปิดหนังสือเรียนหน้า 71 ดูคู่กันไปเลยนะคะ ส่วนข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ เศษ 38 ส่วน 80 นะคะ ข้อนี้ เดี๋ยวข้อนี้คุณครูจะทำให้ดู วิธีทำนะคะ วิธีทำ นี่นักเรียนสังเกตนะ ไอ้เจ้า 38 ส่วน 80 เนี่ย 80 คูณอะไรแล้วได้ 10 ร้อยพัน มันมีไหม ไม่มีนะคะ ดังนั้น 80 คุณครูจะทำให้เป็น 40 เพราะ 40 คูณ 25 แล้วมันได้ 1,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 80 ทำยังไงถึงให้เหลือ 40 ได้ ก็เอา 2 มาหารใช่ไหม ข้อที่ 5 นักเรียนสามารถจดตามคุณครูได้เลยนะคะ นำ 2 มาหารค่ะ หารได้ 38 หารด้วย 2 จะได้กี่ครั้งคะ ทบทวนการหารหน่อยไหม 38 หารด้วย 2 2 2 คูณ 1 ได้ 2 ลบกันเหลือ 1 ดึง 8 ลงมาเป็น 18 2 คูณแล้วได้ 18 2 9 18 ลงตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นได้ 19 ครั้ง 80 หาร 2 ได้ 40 ครั้ง พอได้เศษ 19 ส่วน 40 แล้ว 40 คูณอะไรได้ 1,000 คูณ 25 เราก็นำ 25 มาคูณ ทั้งเศษและส่วน ขีดเส้นเศษส่วนตรงนี้ยาวๆเลย ไม้บรรทัด ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็นำตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะเว้นไว้นะคะ ให้นักเรียนทำเอง พอถึงบรรทัดนี้แล้วนักเรียนคูณออกมาก็จะได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วหนูนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นทศนิยมให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือข้อที่ 5 ส่วนข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เป็นจำนวนคละ จะทำวิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 ก็ได้นะคะ แต่ 20 20 คูณอะไรแล้วเปลี่ยนเป็น 10 ไม่มี 20 คูณอะไรได้ 100 มีไหม มีนะคะ ก็คือ 20 คูณด้วย 5 นั่นเอง หนูก็นำ 5 คูณทั้งเศษและส่วนเนาะนะคะ คุณครูก็มีให้ 6 ข้อนะคะ นักเรียนก็ทำให้เรียบร้อย ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ